เวลาเราไปเตะสังฆทานมาแล้วของในสังฆทานนี่ทุกอย่างแทบเป็นขยะทั้งนั้น น้ำมีกลิ่นแฟบ อาหารมาม่ากินแฟบมันไปจะเป็นกินต้มยำกุ้งเนี่ยเนาะ
แม่นว่าเจ้ากรรมนายเวรจักปรารถนาสิ่งใด
สังฆทานต่อบุญนี่เป็นกิจกรรมพ่วงมาจากการที่ทางวัดจะทำศูนย์บำบัดผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะเพราะว่าคิดว่าจะเอามาเป็นตัวช่วยคนในชุมชนจากถวายที่พระเสร็จแล้วได้บุญเสร็จหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็พระเอาไปให้กับคนป่วยก็ได้บุญต่ออีกหนึ่งครั้งหมายถึงความสุขใจที่เกิดจากการให้
ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องของการเยี่ยมบ้านเนาะมีปัญหาเรื่องของเจ้าบ้านที่เปิ่นด้อยโอกาสที่มันบ่ได้เป็นมิติเรื่องสุขภาพ เป็นเรื่องของความยากจนเนี่ยครับเรื่องของการอยู่กินเนี่ยครับ เรื่องของชีวิตเนี่ยก็เลยมานั่งคุยกับวัดเนี่ยครับเอ๊ะตุ๊ก็บอกว่าตังวัดก็มีปัญหาเหมือนกันนะมีปัญหาเนี่ยเรื่องของสังฆทานที่มันบ่เกิดประโยชน์เนี่ยหมอช่วยเอาไปใจหรอปรากฏว่าเอาไปลองใจตอนแรกๆมันก็เป็นขยะไปเยอะครับเป็นขยะไป เกินครึ่งอ่ะ
กินข้าวเจ้าบ้านทุกมื้อทุกวันเราจะต้องตอบแทน และปัญหาเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือเยาวชนเด็กๆบ่เข้าวัด
ดำริตู้ก็คืออยากจะทำอยู่3เรื่องเนาะที่ตู้ไปมีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศูนย์บำบัดฟื้นฟูแล้วก็เรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอทำศูนย์สร้างอย่างไปบางส่วนก็มีปัญหาเรื่องตีมีคนอยากถวายตีเยอะก็เลยอู้กันว่าเอาที่ไว้ก่อนเนาะ เพราะที่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหน้ามูในเชิงกายภาพที่ได้ชัดเจนสุด เดิมเนี่ยวัดมีพื้นที่อยู่2ไร่ครับตอนนี้มีอยู่20ไร่เนาะภายใต้การขยายไปเรื่อยๆเนี่ยก็สร้างบทเรียนให้กับคณะศรัทธากับเจ้าบ้านด้วยว่าจริงๆเนี่ยความเป็นหน้ามูเนี่ยไม่ได้บอกว่าวัดนี่เป็นหน้ามูแต่จื่ออย่างเดียวนะแต่ว่าวัดเนี่ยเป็นของทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดเนี่ยทุกคนจะมีส่วนร่วมตลอดเนาะ
ก็เลี้ยงยาลูกจ้างลูกหามันคอยท่าฮับ
เป็นขยมวัดเป็นแม้ตอนเช้าก็ต้องมาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิตามบิณฑบาตได้ศึกษาเรียนรู้ชุมชนวิถีชุมชนมากินข้าวก้นบาตรตอนเย็นก็ไปกินข้าวกับ บ้านแต่ละหลังคนถึงกับภาวนาเลย อยากจะเป็นหมอที่ดีภาวนาอยากจะช่วยเหลือคน เป็นการจุดประกายในเรื่องของการทำนาหน้าหมู่การทำนาที่บ่แสวงประโยชน์เอาข้าวให้เขาเขายังบ่เอา มาหอมบุญด้วยกัน ลดปัญหาในเรื่องของ ผู้สูงวัยที่มีความเครียดอยู่กับบ้าน ง่อมมาอยู่วัดเรามาพูดมาจาก็ บ่เฮอเป็นโรคซึมเศร้า ได้มาแล้วก็มีรายได้มีรายได้จุนเจือ แล้วก็ช่วยกันดูแลพื้นที่หน้าหมู่นี่ตัว
มันกระโดดข้ามคำว่าหน้ามูในเชิงกายภาพไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นทั้งหน้ามูเชิงความคิดเนาะเป็นหน้ามูเชิงวิถีชีวิตด้วยเนาะครับ ยกตัวอย่างว่าตอนนี้วัดร่องลอนเนี่ยรับนิสิตแพทย์มาเป็นขยมวัดเนี่ยครับเพื่อจะเข้าใจวิถีเนาะ แต่สิ่งที่เป็นหน้ามูคือชาวบ้านในร่องรอนเนี่ยพร้อมใจกันที่เอาละอ่อนเนี่ยไปกินข้าวไปเลี้ยงดูไปศึกษาไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการปรับวิถีเนาะ บางอันนี่เป็นวิถีที่บดีหรือว่าวิถีที่บ่เข้าใจร่วมกัน ร่องรอยก็มีการปรับจูนรวมกัน กลายเป็นวิถีหน้ามูที่ทำให้เฮ้ยบ้านนี่มันปรับจูนกันได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเปิ่นจะมีความมั่นใจขึ้นนะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยถึงแม้มันจะบ่ได้ก้าวกระโดดไปสู่สังคมเศรษฐกิจที่มันร่ำรวยมากนัก แต่เขากำลังมีความสุขกับความหน้าหมู่กับการฮื้อเนาะ มีความสุขกับการเห็นผู้อื่นที่มีความสุขการส่งต่อเรื่องราวต่างๆ ตู้ยืมความเป็นหน้าหมู่เนี่ยครับ มา รับใช้หมู่บ้าน
มีความสุขขึ้นเยอะสุขถึงแม้อาจจะ ไม่เป็นความสุขที่แบบยั่งยืนแต่ว่าก็มีความสุขที่มันสัมผัสได้